ประเด็นก็คือว่ากัมพูชาเขาเอาเรื่องนี้มามาข่มคนไทย โดยที่ศาล ICJ ไม่สามารถบังอาจมาทำอะไรกับประเทศไทยได้ ตราบใดที่เรารักษาจุดยืนของเราว่าเราไม่ได้ยอมรับตามแนวทางในการพิจารณาคดีนี้เลยแม้แต่น้อยนะครับเขามิบังอาจซึ่งที่จะมาล่วงละเมิดอำนาจอธิปไตยของเรา โดยที่ทำในรูปแบบที่อ้างว่าเรายอมรับคำวินิจฉัยของศาล ICJ ในรอบของปราสาทพระวิหาร เพราะฉะนั้นต้องมารับด้วยกับเรื่องนี้ คือเขามิบังอาจทำเช่นนั้น เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องซึ่งต้องกังวล คืออย่างนี้ ถ้าคุณเข้าไป Google ธรรมดาเนี่ยมันก็จะขึ้นคำตอบมาให้ว่าประเทศไทยอ่ะอยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในบางกรณี คือประเทศไทยเนี่ยเป็นสมาชิกของ ยู เอ็น เพราะฉะนั้นมันออกแบบมาให้ประเทศไทยมีโอกาสที่จะอยู่ภายใต้ jurisdiction ของ ICJ อย่างไรก็ดีมันหมายความว่าประเทศไทยเนี่ยยอมรับในธรรมนูญของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ การยอมรับในธรรมนูญของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเนี่ยเรายอมรับในฐานะที่มันเป็นภาคผนวกของกฎบัตรสหประชาชาติ ถ้าคุณเรียนกฎหมายระหว่างประเทศคุณจะเข้าใจว่าเวลาคุณอ่าน ยู เอ็น Charter เนี่ยมันจะมีรายละเอียดซึ่งเขียนเกี่ยวกับหน้าที่ของสมาชิก และหน้าที่ของสมาชิกก็จะระบุไปว่าจะต้องยอมรับโดยปริยายอย่างน้อยในส่วนที่เป็น statute ของ ICJ นะครับแต่การยอมรับ statute ของ ICJ ในฐานะที่เป็นภาคผนวกของกฎบัตรของ ยู เอ็น ยอมรับของธรรมนูญของของ ICJ เนี่ยไม่ได้แปลว่ายอมเข้าสู่กระบวนการวินิจฉัยคดี อันนี้ต่างกันนะครับ การยอมรับเขตอำนาจของ ICJ อย่างเต็มรูปแบบขึ้นอยู่กับว่าประเทศไทยได้ทำข้อตกลงที่เขาเรียกว่าเป็น declaration หรือยอมรับเขตอำนาจในกรณีใดบ้าง ถ้ามีการทำข้อตกลงและยอมรับเขตอำนาจเพิ่มเติมนอกเหนือจากการยอมรับเนื้อหาของ statute เฉยๆเนี่ยก็ค่อยจะแปลว่าไทยเนี่ยยอมรับ jurisdiction แต่ว่าเราประกาศเจตนารมณ์ไปชัดเจนแล้วว่าเราไม่เอา jurisdiction ในส่วนนี้ หลังจากที่เราพ่ายคดีปราสาทพระวิหารรอบที่ผ่านมาเนี่ยแหละนะฮะสมัยปี สองห้าห้าหก คราวนี้ประเด็นคืออย่างนี้ ประเทศไทยยังไม่ได้ลงนามนะฮะในคำประกาศรับเขตอำนาจบังคับทั่วไปของ ICJ ตามข้อ สามสิบหก วงเล็บ สอง ของธรรมนูญศาลหรือ optional clause เลยด้วยซ้ำดังนั้นศาล ICJ จะมีอำนาจพิจารณาคดีที่เกี่ยวกับประเทศไทย เฉพาะในกรณีที่ประเทศไทยยินยอมให้ศาลพิจารณา เช่น ประเทศไทยตกลงกับอีกประเทศหนึ่งนะให้นำเรื่องเข้าสู่ ICJ หรือมีข้อพิพาทตามสนธิสัญญาที่กำหนดให้ ICJ เป็นผู้ชี้ขาด ข้อพิพาทตามสนธิสัญญาของไทยเราสงวนสิทธิ์ในการไม่ยอมรับ ICJ ไว้แทบจะทุกสัญญาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือที่ฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเขาจะเอาไปสู่ศาล ICJ เนี่ยเขาทำเพื่อข่มให้คนไทยกลัว คือรัฐบาลไทยอ่ะเขารู้กระทรวงต่างประเทศกระทรวงกลาโหมเขารู้ว่า ICJ เนี่ยมามายุ่งไม่ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขาทำเพื่อข่มให้คนไทยกลัว จะได้ยอมเขาเรื่องนู้นเรื่องนี้ นี่คือวิธีการบูลลี่นะฮะ มันไม่ใช่ว่าเขาเดือดร้อนแล้วเขาไปขอความเป็นธรรมนะฮะเขาทำให้เราเนี่ยแหละรู้สึกเดือดร้อน เพราะว่าเขาเอากลไกซึ่งไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับเรามายุ่งกับเรา แล้วมันก็มีตัวอย่างของกรณีของปราสาทพระวิหารนะฮะซึ่งมันก็มีคำวินิจฉัยออกมา คือมีคำวินิจฉัยจากศาล ICJ ที่บอกว่าเราอยู่ภายใต้ศาล ICJ ในปี สองห้าศูนย์สี่ อย่างที่เมื่อเช้าได้ผมอธิบายไป เสร็จแล้วก็มีคำวินิจฉัยออกมาว่าว่าปราสาทพระวิหารเป็นของกัมพูชาในปี สองห้าศูนย์ห้า นะฮะ สรุปคือประเทศไทยอยู่ภายใต้เขตอำนาจของศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเฉพาะในกรณีที่ประเทศไทยยินยอมให้ศาลมีอำนาจพิจารณาคดีนั้นๆเท่านั้นไม่ใช่ว่าอยู่ภายใต้เขตอำนาจของ ICJ โดยอัตโนมัติหรือทั่วไป เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อมูลซึ่งเซตไว้เลยแล้วก็แปลว่าพูดตามตรงครับผมคิดว่ามันไม่ต้องนำเสนอข่าวก็ได้ว่าเขาจะเอาเราไปศาล ICJ หรือไม่เอา ที่สำคัญที่สุดคือเราต้องไม่ให้เขารุกล้ำอำนาจอธิปไตยด้วยการเข้ามาในพื้นที่ซึ่งเป็นของไทย ซึ่งรวมไปถึงพื้นที่ซึ่งเรียกว่าเนี่ย disputed no man's land อะไรพวกนี้ด้วย เพราะว่าสำหรับกัมพูชานั่นไม่ใช่ no man's แล้วนั่นคือแผ่นดินเขา อ๋อหม่อมปลื้มลืมวิเคราะห์สมรังสี ก็สมรังสีเขาอยู่นอกเกมแล้วนี่เขาหนีไปอยู่ฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอเขาจะกลับมาเหรอเขาจะเอาฮุนเซนลงเหรอสมรังสีเขาอยากได้เกาะกูดอะคือพูดตามตรงนะผมไม่เข้าใจจริงๆนะคือบางทีมันก็อาจจะเป็นปมอะไรซึ่งมันพิสดารผมไม่เข้าใจว่าทำไมแบบนักการเมืองในกัมพูชาต้องยุให้แบบอีกฝ่ายเนี่ยต้องแสดงจุดยืนว่าพร้อมข่มเวียดนาม พร้อมข่มไทยคือมันเป็นอะไรกันนะกันหนาการเมืองของแต่ละประเทศก็ให้มันอยู่ในการเมืองของแต่ละประเทศไม่ได้เหรอทำไมมันต้องแสดงจุดยืนในการข่มไทยข่มเวียดนามเพื่อที่จะเอาชนะกันในสมรภูมิการแข่งขันของนักการเมืองกัมพูชา ถ้าเป็นอย่างนี้นะอีกหน่อยต่อให้สมรังสีได้เป็นผู้นำนะฮะมันก็เป็นเหมือนเดิมฮะถ้าวัฒนธรรมมันเป็นเช่นนี้ถ้าวัฒนธรรมคือแข่งกันข่มประเทศอื่นว่าจะยึดอะไรจากประเทศอื่นได้บ้าง เพราะว่าในอดีตเป็นของอาณาจักรขอม คืออันนี้มันต้องแบบทิ้งไปเลยอะจากระบบอะเพราะถ้าไม่ทิ้งนะมันแปลว่าอีกหน่อย ถ้าประเทศกัมพูชาพัฒนาไปเป็นประเทศร่ำรวย แล้วมีเงินทองและมีงบกลาโหมเยอะๆเนี่ยเขาคงยึดหมดอะคือถ้ากัมพูชามีศักยภาพในการสู้รบอย่างสหรัฐเนี่ยป่านนี้เขาคงยึดไทยแล้วอะเพราะว่าเขาอยากเหลือเกินอะคือผมไม่เข้าใจว่าความกระตือรือร้นในการอยากได้ของของประเทศอื่นทำไมมันอะไรกันนักกันหนา นี่มันไม่ใช่ค่านิยมยุคนี้นะฮะแต่ดูเหมือนว่ายังเป็นค่านิยมของกัมพูชาในส่วนของผู้ซึ่งเป็นนักการเมืองอยู่ ซึ่งไม่ควรจะเป็นคุณอิสรภาพบอกว่าห้าอดีตยิ่งใหญ่ คือในอดีตเนี่ยพม่าก็เคยยิ่งใหญ่ และในอดีตกัมพูชาก็เคยยิ่งใหญ่ ประเทศซึ่งอดีตเคยยิ่งใหญ่เนี่ยแล้วปัจจุบันไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่า แล้วดันอยากยิ่งใหญ่เหมือนในอดีตเนี่ยมันไม่เคย work ครับมันเหมือนกับสมมติว่าอังกฤษเนี่ยมีอีโก้แล้วก็ไม่อยากอยู่ใน อี ยู แล้วออกมาแล้วเป็นยังไง ประเทศซึ่งอดีตยิ่งใหญ่กว่าปัจจุบันเนี่ยมีเยอะมันโอเคตราบใดที่ไม่ได้โหยหาอดีต แล้วก็พยายามที่รุกรานชาวบ้าน คุณชัยพรบอกว่ายกเลิก เอ็ม โอ ยู ทั้งหมดไปเลย คือเราคงไม่ต้องยกเลิกนะฮะเพราะว่าท่านฮุนเซนและฮุนมาเน็ตคงยกเลิกให้เรียบร้อยแล้วนะฮะในทางในทางปฏิบัติ คือการที่เรายกเลิกอาจจะดูเหมือนกับว่าเราไม่เคารพกติกา เพราะฉะนั้นกระทรวงต่างประเทศก็เล่นถูก คือหมายความว่าให้กัมพูชาเป็นฝ่ายรุกรานแล้วก็ยกเลิก เอ็ม โอ ยู เอง ถึงเวลาเราจะได้มีข้ออ้างว่าเราพยายามดีสุดแล้ว ที่จะรักษาความสัมพันธ์ ถ้าใช้กำลังเหนือกว่ากัมพูชา เขาก็ไม่น่าจะกล้ารบหรอก แต่ว่าถ้าเขารบบริเวณชายแดนเฉยๆ แล้วไม่ใช่ปะทะกันรอบใหญ่ เขาอาจจะกล้าไงเพราะว่าฮุนเซนเขาอาจจะไม่ต้องกังวลว่าเขาสูญเสียประชาชนทหารกี่คนไงยังไงมันไม่ได้สะเทือนอำนาจเขาอะปัญหาคือมันไม่สะเทือนอำนาจฮุนเซนไงแม้กระทั่งการคว่ำบาตรอะไอ้คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่พรรคประชาชนเสนอ มันก็น่าสนใจแต่ว่าฮุนเซนเขา secure ไงเขาคือประธานวุฒิสภาเขาคือเจ้าของพรรคการเมืองซึ่งเหลือเป็นพรรคเดียวพูดง่ายๆเขาคุมศาลให้ยุบฝ่ายค้านได้เขาไล่ผู้นำฝ่ายค้านไปอยู่เมืองนอกหมดแล้วเขาจำคุกสื่อได้เขาให้ลูกเป็นนายกแทนเขาได้เขาคุมชนชั้นนำดั้งเดิมได้ฮุนเซนคือจักรพรรดิแล้วเขาถึงทำอย่างนี้โค่นไม่ลงนะฮะยากฮะอยู่ในตำแหน่งจนตาย Emperor for life ไม่ได้พูดเล่นด้วยนะ White Moses บอกว่า what would Trump do ถ้าทรัมป์เป็นฮุนเซนหรือถ้าทรัมป์เป็นไทย ผมคิดว่าถ้าทรัมป์เป็นฮุนเซนทรัมป์ก็จะทำอย่างที่ฮุนเซนทำอยู่ หลังจากเรื่องทรัมป์ก็มีฮุนเซนนี่แหละที่มาแย่งซีนทรัมป์ทำให้เรามีคอนเทนต์ผมหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงภายในสัปดาห์เดียว แล้วก็กัมพูชาก็จะถอยแต่คงจะยาก คืออยากให้เรื่องนี้มันจบจริงๆฮะอยากให้มันมีข่าวอื่นมาแทนนี่เป็นครั้งหนึ่งซึ่งถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าผมชอบรายงานข่าวสงครามนะแต่ว่าผมชอบรายงานข่าวสงครามของประเทศอื่น ไม่ใช่ประเทศตัวเองนะฮะ ตอนสงครามโลกครั้งที่สองผู้นำทั่วโลกน่าจะนิสัยประมาณนี้อยากได้อะไรก็ใช้กำลัง คือตอนสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยผู้นำของเยอรมันเนี่ยนิสัยหนักกว่านี้เยอะ แล้วก็ผู้นำของประเทศอื่นเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยไม่มีทางเลือกแต่ว่าต้องรบอีกครั้ง เพราะว่าเยอรมันรุกราน เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่เหมือนในยุคนี้ คือยุคนี้มันมีผู้นำซึ่งเอาจริง ๆ แล้วก็ตระหนักว่าประเทศตนเองไม่ได้มีศักยภาพมากสักเท่าไหร่ คืออันนี้แตกต่างนิดนึงเพราะว่าคือในยุคสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยญี่ปุ่นเยอรมันอะไรเงี้ยแล้วก็รัสเซียด้วยแล้วก็สหรัฐเนี่ยมีศักยภาพสูงมากทางการทหารนะฮะเยอรมันมีผู้นำที่ชั่วร้ายซึ่งต้องการรุกราน อิตาลีก็มีแล้วแล้วญี่ปุ่นก็มีความทะเยอทะยานสูง แล้วก็มั่นใจมากเป็นพิเศษ มันมีทั้ง confidence แล้วมันมีทั้งศักยภาพในการสู้รบ ความแตกต่างคือในยุคนี้เอาจริงๆผู้นำหลายประเทศซึ่งต้องการรุกรานเนี่ยไม่ได้บ้าขนาดในสงครามโลกที่สองไม่ได้ทะเยอทะยานระดับนั้น แล้วก็ไม่ได้ชั่วร้ายระดับนั้น แล้วก็ศักยภาพในการสู้รบเอาจริง ๆ แล้วเนี่ยในยุคนี้สมัยนี้หลายประเทศมีศักยภาพในการป้องกันตนเองที่ดีกว่าเดิม ในสมัยสงครามโลกที่สองเนี่ยพอเจอญี่ปุ่นหรือเยอรมันบุกมาทีเนี่ยมันสู้ยากนะมันต่างกันเยอะมันมันรับมือกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าต่างกันพอสมควร คือมันไม่ได้แย่เท่าสมัยนู้นพูดง่ายๆนะฮะแต่ว่ายุคนี้เนี่ยผู้นำซึ่งแย่ๆแล้วชอบรุกรานเนี่ยมี แต่มันก็ไม่ได้แย่ระดับเดียวกันกับฮิตเลอร์หรือมุสโสลินีหรือ Imperialistic Japan ในยุคสงครามโลกที่สองเนี่ยมันอาการหนักกว่าตอนนี้เยอะ ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชันซ่าๆทั้งๆที่ประเทศตนเองไม่ได้เก่งเท่าไหร่ รัสเซียเนี่ยยึดยูเครนไม่สำเร็จ คราวนี้รัสเซียยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะตอนนั้นเนี่ยโอ้โห ปราบเยอรมันได้มันคนละระดับไงรัสเซียในวันนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่าเมื่อก่อน กัมพูชาก็ กัมพูชาถ้ารบกับไทยจริง ๆ เป็นไงล่ะ สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังมีศักยภาพที่ไม่ได้ด้อยลง แต่ว่าก็ไม่ได้พิสูจน์ตนเองในสงครามในต่างแดนมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะและแต่ละครั้งก็อยู่นานเกินไปในตะวันออกกลาง